ให้คอมเมนต์ทีเดียว
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
มี prop ครับมี prop อะไรนะ คนเดียวครับอ๋อมาเอามาสักอันหนึ่งเอาไว้เผื่อ
ไม่เอาแบบคนมานั่งบ้างไม่ต้อง
ก็ดีนะครับถ้าจะนะ จะได้บิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ย
มี prop ด้วยเหรอ
ครับต้องนิดนึงครับ
อ๋อ
วีสุดท้ายแล้วก็ ขอหน่อยนะ ไม่เอาครับไม่เอา
นาที
อยู่นี่อยู่นี่
ทันเหรอ
ตัวไอ้ฉาไม่ต้อง
ชั่วโมงนี้ ก็ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นอย่างฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน ฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดู เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมเราเปิดใจมารักกัน และพรุ่งนี้ จะได้มีความหมาย มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ และมีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน ปาจาปาดาจาดาจาจา จาดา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 ดาดาดาจาดาจาดาจา จาดาจาดาจาจา เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมเราเปิดใจมารักกัน เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมว่าได้ไหม แล้วเปิดใจมารักเจมส์
พี่นี่เก้าคาง
พระเอกก็เล่น under ไปนิดนึงนางเอกก็ over ไปหน่อย
ไม่
วัน
ว่าเจมไม่ได้ เจมไม่ได้เล่นน้อยคนนี้เล่นเยอะ
คือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบอกกับครูใหญ่ไว้ว่าตั้งใจจะมาดูซ้อม ไม่อยากจะคอมเมนต์อะไรหรอกนะ ขออันเดียวเท่านั้นเองคือขอให้เป็นตามอารมณ์นั้นน่ะถ้าร้องเพลงเมื่อกี้แล้วรู้สึกอยากร้องไห้แล้วร้องไห้เชิญถ้าร้องเพลงเมื่อกี้แล้วอยากสนุกสนุกแบบเมื่อกี้เชิญใครจะเพี้ยนใครจะว่าอะไรช่างทุกอย่างขออารมณ์นี้อย่างนั้นถ้ารักษาอารมณ์ที่ตัวเองอยากได้ในอารมณ์เพลงนี้ได้แบบนี้นั่นคือเรียนจบแล้วจบ
ครับ
ที่รัก
ก็ดีใจนะที่ได้อยู่มาถึงวีคสุดท้าย เพราะถ้าออกไปก่อนครูจะคาใจมากเลยว่าเจมมันยังไม่ทะลุอะไรสักอย่าง แล้วก็ยังจะไม่มีอาวุธ ติดอาวุธที่ออกไปสู้กับเขาข้างนอก แต่วันนี้เริ่มเห็นละว่ามันก็มีอาวุธของมัน เพลงแรกดีเลย ไม่มีอารมณ์ที่แบบประดิษฐ์ที่ครูจะเห็นอยู่ประจำแล้วครูจะรู้สึกรำคาญและ ไออารมณ์แบแบลิ้นร้องอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าอยู่ใน pattern เดียวหายไปละ ความรู้สึกจริงๆพอมันมาปุ๊บ มันดีเลยมันจริงและมีพลัง เพลงที่สอง ทำได้ดีสอบผ่านเอาไปแบบ65จาก100เลย อันนี้ให้แบบเคี่ยวด้วยนะ นิดเดียวมี2จุดจุดแรกก็คือพอคุณครูนิวออกมาเต้นเนี่ยมันยังเห็นความ กังวลอยู่กับเรื่องการเต้นอยู่ถ้าเป๊ะแล้วสนุกแล้วเต้นด้วยหน้าแบบเนี้ยที่เนี่ยที่ยิ้มให้อย่างเงี้ย จะสมบูรณ์แล้วก็ช่วงท้ายที่เดินออกมาข้างหน้ามันควรจะบิ้วเล่นกับคนดูมากกว่านี้ มันแบบว่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใกล้จบแล้วเพลงอ่ะ มันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายควรจะแบบ เล่นกับคนดูส่งอารมณ์กับคนดูพูดได้ พูดอะไรได้แบบสั้นๆแบบอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมี interactive ระหว่างเรากับคนดูมีการรับส่งช่วงที่เดินออกมาจำได้ใช่ไหมที่เป็นเพลงมาร์ช
ครับ ตึง
มือเล่นได้ทีนี้ถ้าเดินออกมามือตายๆมันจะแบบดูไม่ปล่อย สุดอ่ะนี่มันสุดท้ายแล้ว ไม่เหลืออะไรที่เราจะต้องเก็บต้องอั้นไว้ละ
ครับ
มือไม้กระโดดกระเดิดออกมาอย่างเป็นอิสระธรรมชาติได้เลยเพราะว่ามันไม่มี choreograph อะไรที่บังคับแล้วถูกต้องปะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นออกมาซัดเลย
ครับ
ก็ พัฒนาจริงแล้วก็ภูมิใจเถอะว่าอยู่มาถึง week สุดท้ายได้ ก็ โอเคแล้ว นะ
ขอบคุณครับ
เจมส์ แม่ภูมิใจในตัวเจมส์มากเลย
ขอบคุณครับ
เลิศอะเลิศ รู้สึกไม่ค้างคาใจจริงๆแล้วรู้สึกว่านี่แหละต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะ ที่ยอมเปิดใจถ้าปิดกั้นตัวเองตั้งแต่วันนั้นวันนี้มันไม่มีลูก ดีใจด้วยแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
มีความสุขดูแล้วยิ้มตลอดเลย
ครับ
ครูเพิ่งเห็นครูแอนร้องไห้
โอ้มามี
เลิศอะเลิศมาก
เหมือนลูกเดินได้แล้วอ่ะ
จริงๆปล่อยมันเดินได้ละ
พอลูกเดินได้เขาน้ำตาไหลแบบ
มันตั้งไข่มานานละ
แม่ก็ภูมิใจมันแต่ก่อนมันเซไปเซมา2 ก้าวล้ม3 ก้าวถอยหลัง2ก้าว
เมานมไปเรื่อย
วันนี้มันเดินตรงมันเดินไปข้างหน้าดูดินี่แหละคือความภูมิใจของคนเป็นครู
ภูมิใจภูมิใจ
ครับแม้ว่าครับ
ครูก็ภูมิใจนะแต่ครูไม่ร้องไห้
ขอบคุณครับ ครับ
เอาไป
เลิศ
ไป
อะไร
นี่ครูนี่ก็ ชมเยินเยอะอยู่นั่นแหละ
ที่จริงที่นี่ก็แอบร้องไห้
ยายแหลมอะ
แฉ
พี่แพรวหาย
แฉจริงๆอะแอบเช็ดน้ำตาไปตั้งแต่ไอ้ต้นละ
แต่เช้า
แพรวครับ พี่แพรว
แฉเว้ย พี่แพรวยายอยู่ไหนนี่ ยายนี่
อยู่ไซนี่
อ๋อหาอะไรกินอยู่ ห้องน้ำ เพราะนี้มันล่าเริงมากเลย
เธอหลอกกระเท
แหลมหาย
ยของเธอฉันเองก็หลอกกระเทยของฉันบายบายบาย
เจมมีนิดนึงลูกตอนเพลงช้าตอนที่อยู่ดีๆหนูจะใช้เสียงเต็มๆดังๆอ่ะมันตกใจไปหน่อยนะเพราะระดับของอารมณ์มันไม่ได้มาตามระดับที่ควรจะเป็นมันมาอย่างนี้แล้วอยู่ดีๆก็พรวดมา
มันโพล่งไปฮะ
มันนัดมันก็
ไม่มีที่มาที่ไปอ่ะมันโพล่งไป
เสดิร์ดไปนิดนึง นั้นระดับไล่ระดับของอารมณ์ที่ครูเล็กสอนไว้ด้วยลูกนะ
มันน่าจะเป็นของลูก